49,000 บาท รับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ไปเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมก๊อฟมหาชนครับ วันนี้ก๊อฟอยู่กับเจ้า Nissan Almera นะครับ รุ่น VL นะครับ คันนี้เป็นสีเทานะครับ แต่งสวยมากนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมเลย ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับ โดยคันนี้เป็นสีเทาจะมีค่าสีเพิ่ม 5,000 บาทนะครับ วันนี้ก๊อฟมหาชนมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ออกรถเริ่มต้นเพียง 49,000 บาท รับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ไปเลยครับ ก๊อฟแต่งอะไรให้บ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะครับ คันนี้นะครับกันชนหน้าก๊อฟติดตั้งเป็นชุดแต่งนะครับของ LUMGA นะครับ เป็นสีตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำหล่อๆดุๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับ Almera ของก๊อฟทุกคันนะครับ ผมจะติดตั้งเป็นตะแกรงกันหินแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ยึดน็อตอย่างดีแข็งแรงเลยนะครับ จุดต่อไปนะครับ รุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ ตัวนี้ จะเป็นไฟหรี่นะครับ แล้วก็ตรงด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้เราติดตั้งเป็นล้อแม็กขอบ 17 ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับ ตัวอย่างนี้จะเป็นของเลนโซ่นะครับ ลูกค้า ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าใช้แม็กลายนี้นะครับของเลนโซ่อันนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวโทรมาคุยกันนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ก็จะติดตั้งเป็นสเกิร์ตบันไดให้แบบนี้เลยนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ สีตัวรถตัดด้วย สีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวอักษรนะครับคำว่า LUMGA มาให้แบบนี้ด้วยด้านข้างนะครับ ด้านข้างประตูเนี่ยติดตั้งเป็นกันสาดให้นะครับ แบบนี้เลยกันสาด4ชิ้นนะครับ ติดตั้งให้ทุกคันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างนะครับคันนี้เนี่ยพิเศษนะครับ ติดตั้งเป็นสปอยเลอร์ เป็น หางเป็ดนะครับ แบบนี้ จะยกจากตัวรถขึ้นมานิดนึงนะครับ สวยงาม เท่มากครับลายนี้ แล้วก็ด้านล่างก็มาด้วยชุดแต่งของ LUMGA นะครับ จะมีเป็นท่อ3ท่อให้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันนะครับ ว่าเราติดตั้งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ไปชมเลยครับ
รุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ที่ตัวเบาะจะมีแอร์แบ็ก อยู่ด้วยนะครับ
มาต่อกันที่พวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับ มี สวิตช์ด้านซ้ายนะครับ ควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็สวิตช์ด้านขวา อันนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมการรับโทรศัพท์นะครับ เปิดปิด วางสายนะครับ ครับขนาด 8 นิ้วนะครับ หน้าจอขนาด 8 นิ้วเป็นทัชสกรีนนะครับ มีระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ เป็น Android Auto ได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับระบบกล้องมองภาพรอบคันแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นระบบ Push Start นะครับ สามารถกด Start แบบนี้ได้เลยนะครับลูกค้า เดี๋ยวเราไปชม รายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับท้ายคลิปนะครับ และหลังจากที่เราได้ชมตัวรถกันไปแล้วนะครับก๊อฟมหาชนขอเสนอโปรโมชั่นพิเศษ ออกรถเพียง 49,000 บาทนะครับ รับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ไปเลยนะครับ สนใจโปรโมชั่นนี้โทรหาก๊อฟได้โดยตรงนะครับ ที่หมายเลข 094-429-5292 ครับ หรือถ้าไม่สะดวกโทรนะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยครับ สนใจรถนิสสันทุกรุ่นนะครับ สามารถโทรติดต่อก๊อฟได้นะครับ หรือสามารถไปย้อนดูในคลิปต่างๆของก๊อฟมหาชนได้เลยครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ